ลูกบู ลูกบูอย่างเงี้ยเหรอครับ ลูกบูคืออะไรอย่างเงี้ยเหรอลูกลูกบู ลูกบูน่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเมื่อก่อนเนี่ยนะผมต้อง ทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับลูกบูก็คือเปตอง ลูกบูเนี่ยมันคือเปตองนะครับมันคือกีฬาเปตองอะไอ้ลูกบูเนี่ยนะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันทำมาจากไม้ครับไอ้ลูกไอ้ลูกเปตองเนี่ยเมื่อก่อนนะคือต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากอ่าประเทศฝรั่งเศสถ้าผมเพราะผมจำไม่ผิดนะครับเปตองเนี่ยมันเป็นกีฬาประจำชาติของฝรั่งเศสเขานะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งสั้นๆว่าลูกบลูนั่นก็คือเกี่ยวกับเป็นลูกเปตองนั่นแหละเพราะฉะนั้นความความเข้าใจนะตอนนี้คือถ้าถามเกี่ยวกับลูกบลูแบบนี้ให้ตอบมาที่เปตองได้เลยนะครับ อ่านี่คือคำถามแรกที่ที่ผมอ่านรอบดึกนะนะครับ ต่อไปผมจะอ่านต่อไปนะครับที่ถามกันมาซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า ผมต้องเลือกนะต้องเลือกในการตอบมาออกอากาศ นะครับ อ่า มาถามคำถามเดิมอีกแล้วนะครับมาอีกอย่างอีกแล้วนะครับถามว่า อ่าสพท วี เอส ท้องถิ่น ต่างกันยังไงเออมาอีกแล้วครับคำถามนี้คำถามยอดฮิตนะครับเพราะว่าวันนี้ถามมาบ่อยมากนะครับสบทกับท้องถิ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเหมือนเดิมแล้วกันสำหรับคนที่ฟังไปแล้วก็อาจจะเบื่อหน่อยนะครับแต่ว่าก็อย่าเพิ่งเบื่อเยอะนะครับ มันจะได้เป็นการเข้าใจกันไปด้วยนะว่าต่างกันยังไงอ่าคุณดูอย่างนี้นะครับ สบทเนี่ยนะกับอปทหรือท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ก็คือวงเล็บว่าอปทแล้วกัน นะครับอบตส่วนท้องถิ่น นะครับจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะส่วนสวทก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตรงนี้จะอยู่ในกระทรวงของศึกษาธิการ กระทรวงสธศึกษาธิการอันนี้อันนี้อยู่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมทแล้วกันอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับสบทท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นพวกโรงเรียนอบจอบต แล้วก็พวกพัทยา อ่านี่นะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนทั่วๆไปนะครับที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการครูผู้ช่วยเหมือนกันเด๊ะๆนะครับต่างกันแค่ สังกัดเท่านั้นเองอันนี้อยู่กระทรวงศึกษาธิการและอันนี้ก็อยู่กระทรวงมหาดไทยต่างกันแค่นี้นะครับที่เหลือไม่ต่างกันเลยนะครับ อ่าตรงนี้ชัดเจนนะผมจะได้ข้ามไปทุกทีนะครับเรื่องนี้อ่าต่อไปเรื่อง ต่อไปไปดูคำถามต่อไปก่อนนะครับ อ่าคำถามต่อไปอยู่มุมนี้นะมุมซ้ายมือ วี เอ อาร์ คืออะไร คืออะไรอ่า วี เอ อาร์ คืออะไร นะครับ วี เอ อาร์ คืออะไรผมจะตอบ วี เอ อาร์ ก็คือเป็นวิดีโอในการช่วยผู้ตัดสินนะครับ ผมจำภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับมันจะเป็น Video Assistant หรืออะไรสักอย่างนะผมจำจำไม่ได้นะแล้วก็ Referee อะครับที่ที่เป็นเหมือนวิดีโอที่ช่วยในการช่วยในการตัดสินเพราะฉะนั้น วี เอ อาร์ เนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจเลยว่า วี เอ อาร์ เนี่ยมันมาจากที่ช่วยในเรื่องของกีฬาฟุตบอลครับ กีฬาฟุตบอลและเริ่มที่เริ่มใช้เมื่อตอนฟุตบอลโลกครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย อ่ะนี่นี่คือของ วี เอ อาร์ นะครับคุณจะได้เข้าใจกันว่านี่แหละ วี เอ อาร์ นะครับไม่ไม่ไม่ยากเลยตรงนี้ นะครับส่วนอ่า challenge เนี่ยถ้าเป็น challenge เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกีฬาอ่าวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลเทนนิสนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีในส่วนของกีฬาตะกร้อเนี่ยเข้ามาด้วย นะครับกีฬาตะกร้อเข้ามาด้วยนะ นะครับ ต่อไปไปดูคำถามต่อไปครับคำถามต่อไป คำถามต่อไป แต่ผมต้องเลือกนะครับว่าจะถามตอบยังไงดี นะครับ อ่ะนี่อันนี้อันนี้คำถามนี้ก็น่าจะ น่าจะดีนะครับผมจะต้องเปลี่ยนปากกาสีปากกาบ่อยๆจะได้เข้าใจกันนะครับ กระบี่กระบองมีกี่ไม้ลำเออคำถามนี้โอเคนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระดาษเลยดีกว่ากระดาษมีเยอะฮะ กระบี่กระบองเหรอเดี๋ยวผมมาเขียนตรงนี้นะ กระบี่ กระบอง มีกี่ไม้ลำ อ่ะกระบี่กระบองมีกี่ไม้ลำเหรอเพราะฉะนั้นกระบี่กระบองมีกี่ไม้ลำให้ทุกคนจำครับ มีทั้งหมดสิบสองไม้ลำอันนี้คือที่ถามมาในเพจนะครับ สิบสองไม้ลำอ่ากระบี่กระบองเนี่ยมีทั้งสิ้นสิบสองไม้ลำ ตอนนี้คือถ้าผมเขียนเยอะเนี่ยนะมันก็จะทำให้กล้องมันสั่นครับเนื่องจากขาตั้งกล้องมันอยู่กับ กระดานอ่าไม้ไอเกี่ยวกับโต๊ะวาง หนังอ่ากระดาษอันเดียวกันมันก็เลยเขียนแล้วมันก็ยิ่งสั่นนะครับ สั่นนี่คือไม่ได้ไม่ได้แบบแห้งหรืออะไรนะเหมือนแบบขาดแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ <laughs> เลยสั่นไม่เกี่ยวกันนะครับอ่ามือสั่นเพราะว่าฉันรักเธอไม่เกี่ยวอ่ากระบี่กระบองมีกี่ไม้ลำต่อไปว่าสิบสองไม้ลำประกอบไปด้วยไม้ลำที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเลยนะครับไม้ลำที่หนึ่งคือลอยชาย ไม้ลำที่สองคือควงทัดหู ไม้ลำที่สามคือเหน็บข้างไม้ลำที่สี่คือตั้งศอกไม้ลำที่ห้าคือจ้วงหน้าจ้วงหลังไม้ลำที่หกคือปกหน้าปกหลังไม้ลำที่เจ็ดคือท่ายักษ์ไม้ลำที่แปดคือสอยดาวไม้ลำที่เก้าคือควงแตะ ไม้ลำที่สิบคือหนุมานแหวกฟองน้ำไม้ลำที่สิบเอ็ดคือลดล่อและไม้ลำที่สิบสองคือเชิญเทียนจำสั้นๆจำง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกนะว่าจำยังไงตอนนี้คือจักจั่นกับอึ่งอ่างคางคกมันก็ให้สัญญาณผมนะแล้วก็ ให้ดนตรีในการประกอบติวไปด้วยนะครับอ่ะเริ่มเลย จำอย่างนี้ครับลอย ควง เหน็บ ศอก จ้วง ปก ยักษ์ สอย แล้วก็ ควง แหวก ล่อแล้วก็เทียน อ่านี่แบบนี้เลยจำแบบนี้นะครับ ลอยควงเหน็บศอกจ้วงปกยักษ์สอยควงแหวกล่อเทียนลอยคือลอยชายควงทัดหูเหน็บข้างตั้งศอกจ้วงหน้าจ้วงหลังปกหน้าปกหลังท่ายักษ์สอยดาวควงแตะหนุมานแหวกฟองน้ำลดล่อแล้วก็เชิญเทียน อ่าเป็นไงนี่คือหลักการจำที่สามารถเอาไปจำได้อันนี้นะผมตอบแล้วนะครับในเพจนะครับก็มาดูในที่ ไลฟ์สดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับ ตอนนี้มีดูอยู่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าต่อไปต่อไปเอาเรื่องต่อไป นะครับวันนี้ก็ครูพละชวนคุยครับก็ต้องคุยครับต้องคุยไปเรื่อยๆนะผมคิดอะไรออกผมก็จะคุยนะแล้วก็ผมก็จะมาดูในส่วนของ อ่า คำถามที่ถามกันมาด้วยนะครับว่าถามอะไรกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมสรุปเรื่องกล้ามเนื้อให้นิดนึงแล้วกันนะกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวดูตรงด้านล่างนี้นะครับกล้ามเนื้อ นะครับกล้ามเนื้อจะเป็นปากกาสีม่วงนะครับ กล้ามเนื้อนะอันนี้กล้ามเนื้อนะครับ อ่ะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีทั้งหมดกี่มัดครับคุณครูครับทุกคนกล้ามเนื้อมีกี่มัดครับ กล้ามเนื้อมีทั้งหมดเจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัด อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทครับสามประเภทประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ นะครับกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจคือตรงนี้มันจะเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อที่มันไปออกข้อสอบบ่อยๆนะอ่ากล้ามเนื้อลายเนี่ยก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่ทำไมครับที่มันทำไม สั่งการได้เพราะว่ามันอยู่ในอะไรครับอยู่ในอำนาจจิตใจของเรานะครับสั่งการได้ อ่าส่วนกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยสั่งไม่ได้ครับสั่งไม่ได้ อ่ากล้ามเนื้อหัวใจก็สั่งไม่ได้เหมือนกันนะ ทำไมถึงสั่งไม่ได้ครับเพราะว่าหัวใจเราเราจะไปรักใครเราสั่งให้หัวใจเราได้ไหม เราฉันหยุดรักเธอไม่ได้เพราะเราไม่สามารถสั่งหัวใจเราได้ถึงแม้ว่าเราจะผิดหวังมาแล้วกี่ครั้งเราจะอกหักมาแล้วกี่รอบเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดรักใครได้ใช่ไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจแล้วมันสั่งการไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นรักแล้วก็คือรักเลยนะครับ <laughs> อันนี้ดราม่าเข้ามาดราม่าเกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะครับอ่ะจะได้ไม่เครียดกันนะเออไม่เครียดกันคราวนี้กล้ามเนื้อลายกับกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจคุณต้องแยกให้ออกกล้ามเนื้อลายเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันกับกระดูกและข้อ กระดูกบวกข้อ ส่วนกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยคุณต้องสันนิษฐานไว้เลยว่าไอ้กล้ามเนื้อเรียบเนี่ยมันเป็นอวัยวะภายใน อ่าส่วนกล้ามเนื้อหัวใจก็คือหัวใจนั่นแหละนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจก็คือหัวใจนั่นแหละคราวนี้เนี่ยไอ้กล้ามเนื้อลายเนี่ยมันทำงานร่วมกับกระดูกและข้อเพราะฉะนั้นแล้วกล้ามเนื้อลายมันสามารถสั่งการได้เช่นการสั่งให้ยกแขนยกขาการสั่งให้เดินการสั่งให้วิ่งอย่างเงี้ยใช้กล้ามเนื้อลายเพราะกล้ามเนื้อลายทำงานร่วมกับอะไรครับร่วมกับกระดูกและข้อส่วนกล้ามเนื้อเรียบมันจะเป็นอวัยวะภายในทั้งหมดเช่นกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ปอดอะไรพวกนี้จะเป็นพวกอวัยวะภายในซึ่งเราไม่สามารถไปสั่งการมันได้เช่นเรากินอาหารเข้าไปอยู่ในกระเพาะอาหารเราแล้วเราไปสั่งการบอกว่าเฮ้ยกระเพาะอาหารหยุด หยุดย่อยอาหารห้านาทีอย่างเงี้ยเราไม่สามารถไปสั่งมันได้เพราะฉะนั้นมันทำงานอัตโนมัตินะครับมันอยู่เป็นประสาทอัตโนมัติที่สามารถสั่งการมันลงมาให้กล้ามเนื้อเรียบทำงานโดยที่มันไม่สามารถที่อยู่ในอำนาจจิตใจเราได้นะครับส่วนหัวใจอย่างที่บอกไปแล้วก็สั่งการไม่ได้เช่นเราจะสั่งการว่าให้กล้ามเนื้อหัวใจหยุดหยุดหัวใจอ่ะให้หัวใจหยุดเต้นสักสักสองนาทีได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็หยุดเต้นถ้าถ้ามันจะหยุดเต้นก็คือเราเสียชีวิตเท่านั้นเองนะครับหรือหมดสติก็ต้องทำ ซี พี อาร์ ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้คือสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมีทั้งสิ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดกล้ามเนื้อลายคือสั่งการได้ทำงานร่วมกับกระดูกและข้อเรียบคือสั่งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอวัยวะภายในไม่สามารถไปสั่งการมันได้ส่วนหัวใจสั่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะหัวใจพอเรามาสูบฉีดเนี่ยเราไปสั่งให้มันหยุดไม่ได้นะครับนี่ก็คือกล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดนะครับ อ่าตรงนี้ชัดเจนนะชัดเจนนะครับชัดเจนนะอ่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีน้ำครับ น้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าโปรตีนครับ โปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆสารอื่นๆนะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบถามว่า อ่าน้ำเนี่ยมีในส่วนของมีส่วนประกอบอะไรที่มากที่สุดตอบไปเลยว่า โปรตีน <laughs> ไม่ใช่กล้ามเนื้อมีอะไรเป็นส่วนผสมมากที่สุดก็คือตอบว่าน้ำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลองลองลงมาคือโปรตีนนะครับแล้วก็สารอื่นๆเช่นคาร์โบไฮเดรตโปรแคลเซียมสังกะสีซิงค์อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในส่วนของสารอื่นๆอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็สรุปให้จบแล้วนะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ ชัดเจนนะ อ่าตอนนี้ต่อไปครับต่อไปเดี๋ยวจะมาตอบคำถามต่อนะครับคำถามต่อ เมื่อกี้พอดี